50 with Meow กลับมาแล้วค่ะ Meow เองนะ คนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ 50 ตอนนี้เกษียณมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ได้กดติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราเนาะวันนี้ เราก็จะคุยในประเด็นเรื่องของ ครอบครัวแบบฉบับคนไทยเนาะ กว่าที่เราจะตั้งหลักได้มั่นคงได้ บางครั้งเราก็ต้องปล่อยมือ คนรอบกายเราบ้างเป็นบางครั้ง เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเพื่อนเรานะไม่ใช่ครอบครัวเราเป็นเรื่องของครอบครัวเพื่อนเราซึ่งได้ขออนุญาตแล้วเนาะว่าจะ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังซึ่งเรามองว่า เป็นไอเดียที่ดีมากๆเรื่องราวเนี้ย มันเกิดขึ้นสัก20น่าจะร่วม20ปีมาได้แล้วล่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ ครอบครัวเนี้ยเขามีพี่น้องกัน3คน ก็ รุ่นเดียวกันเรียนรุ่นเดียวกันมี2คนแล้วก็อีกคนหนึ่งเขาจะเป็นน้องครอบครัวก็เป็นครอบครัวข้าราชการพ่อทำงานคนเดียวเนาะ ก็เลี้ยงทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่เลี้ยงทั้งครอบครัว1คนเนาะ1คนเงินเดือน1คนเลี้ยงทั้งครอบครัวสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้ก็มีหนี้เป็นเรื่องปกติ เพื่อนเราจบแค่ปวส.จบปวส.แล้วก็เข้ากรุงเทพไปทำงานเขาก็จะมีพี่น้อง2คนที่เขาเรียนพร้อมกันนะก็ ไปทำงาน ก็ส่งทางบ้าน ให้ช่วย พ่อแบ่งเบาภาระพ่อเนาะแล้วก็เลี้ยงน้อง พอสักพักหนึ่ง เพื่อนเราก็เรียนต่อ ปริญญาตรี เขาก็เรียนด้วยกันสองคนเนี่ยสองคนเนี่ยนะพี่น้องสองคนเนี่ยเขาก็เรียนปริญญาตรีพวกภาคเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียนจบ แล้วก็พอหลังจากเรียนจบเนี่ยก็ รู้สึกว่า คนหนึ่งจะย้ายกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเนาะ อีกคนหนึ่งคือจะยังอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็น้องชายก็ขึ้นมาเรียนต่อตอนนี้ก็เอาการเพราะน้องคือเรียนปริญญาตรีแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูง ก็ทุกคนก็คือช่วยเหลือกันซึ่งตอนนั้นเหมือนกับว่าเพื่อนเราจะเป็นหลัก เพื่อนเราจะเป็นหลักเพราะว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพไงแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีแล้วแต่ถามว่าเงินเดือนเยอะมากไหมสมัยก่อนมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกสมัยนู้นนะเหมือนต้นๆนี้ก็เก๋ๆมากแล้วเนาะ แล้วก็ อีกคนที่กลับไปอยู่บ้านเขาคือเขาไปมีครอบครัวไงเขาไปมีครอบครัวแล้วก็ ทำงานกับสามีหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเราจำไม่ค่อยได้ ก็ ตอนนั้นก็คือเหมือนเพื่อนเราค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเพราะไหนจะ ตัวเองเนาะดูแลตัวเองที่บ้านแล้วก็ต้องช่วยเหลือ ส่งเสียน้องเรียนด้วยแต่ก็คือพ่อก็ส่งเสียด้วยแหละแต่ก็เหมือนช่วยกัน จนกระทั่งว่า น้องชายเรียนจบ เพื่อนเราก็น่าจะมีหนี้มีสิน <laughs> คือมันพัวพันกันมาเนาะมันพัวพันกันมาแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็อีลุงตุงนางอ่ะก็คือเหมือนเขามีปัญหาภายในครอบครัวเขาด้วย ก็คือเกิดเรื่องเกิดราว กันเกิดขึ้นเลยนะมันก็ไปส่งผลกระทบกับเรื่องของเงินทองนั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือน พ่อของเพื่อนเราเขา early retire ด้วยแกไม่ไหวแกเหนื่อยแกเครียดมากแกก็เลยขอแบบ early เนาะ early ด้วยมันก็เลยทำให้พอเกษียณอ่ะ เงินมันก็น้อยลงเป็นธรรมดาเนาะเงินเกษียณเงินบำนาญนะมันไม่ได้เท่าตอนที่เงินเดือนอยู่แล้ว ก็น่าจะตึงกันแล้วเพื่อนเราก็เลยมาเล่าให้เราฟังว่าพวกเขาพี่น้องคุยกัน ปรึกษากันว่า แต่ละคนตอนนี้คือทุกคนก็มาถึงฝั่งกันหมดทุกคนละเรียนหนังสือกันแบบว่าจบปริญญาตรีกันหมดทุกคนละเพราะฉะนั้นต่อไปนี้คือให้ดูแลตัวเอง ไม่คือแต่ละคนไม่สามารถที่จะยืมเงินกันได้เอางั้นเลยเพราะว่าไม่ไหวไง ใครจะเหมือนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้คิดไว้เลยว่า ถ้าจะทำก็ต้องใช้แรงตัวเองทำใช้กำลังของตัวเองทำเพราะพี่น้องไม่สามารถที่จะมา support กันได้ เมื่อไหร่ที่ใครสามารถที่จะตั้งตัวได้ ใครที่สามารถตั้งตัวได้ค่อยมาช่วยเหลือ คนอื่นๆแล้วเขาก็น่ารักกันมากเขาก็โอเคกันอย่างนี้ ใช้เวลาพอสมควรนะ กับการที่ จะตั้งหลัก มันไม่ใช่ชั่วพริบตาหรอกไม่มีอะไรชั่วพริบตาปี2ปีแล้วจะรวยไม่ใช้เวลาพอสมควรนะเรารู้สึกว่าโอ้5 6 7ปีอะไรประมาณนั้นเลยนะแต่ก็คือเหมือนค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือน้องคนเล็กอ่ะน้องคนเล็กที่พวกเพื่อนเราอ่ะเขาได้ช่วยพ่อแม่เนาะก็คือช่วยส่งเสีย น้องคนเล็กเนี่ยก็คือเขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว เขาตั้งหลักได้ฐานะมั่นคง แล้วก็ได้เหมือนก็แบ่งปันให้กับพี่น้อง ก็แบบเหมือนเพื่อนเราก็ไปอยู่กับน้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนเราก็ช่วยเลี้ยงลูกอะไรลักษณะอย่างนี้แต่เพื่อนเราก็ยังทำงานนะเพื่อนเราก็ ก็คือระยะเวลามัน10-20 ปีอะตำแหน่งเขาก็ค่อยๆค่อยๆขึ้น ไปด้วยเพราะฉะนั้นเราเห็นได้เลยว่าคือถ้าเรา การที่เรารักกันนะไม่ใช่จะกอดคอกันจมน้ำตายไปทั้งหมดนะเราต้องคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็ต้องเข้าใจเนาะเข้าใจว่า ถ้า เอาง่ายๆมีพี่น้องสองคน น้องไม่เก่ง ไม่แข็งแรง พี่ เก่งแล้วแข็งแรงกว่า พี่ก็เลยสร้างบ้าน ด้วยรากฐานที่มั่นคง มีการฝังเสาเข็มมีเทคาน มีเสามีอะไรที่เป็นคอนกรีตมีการก่อเนาะก่อกำแพงก่อผนังแต่น้อง ก็ ไม่ค่อยเก่งไงแล้วก็อาจจะอ่อนแอกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างบ้านแบบเหมือน เพิงก่อสร้างเอาว่างั้นเถอะตีสังกะสี เอาอะไรโปะโปะปะปะแล้วเวลาที่แบบแต่เวลาสร้างบ้านเนี่ยการที่เราจะสร้างบ้านแบบรากฐานที่มั่นคงมันก็ต้องใช้เวลาและใช้กำลังเนาะกำลัง เวลาและเงินมันก็จะไม่ใช่แป๊บเดียวเสร็จ พี่ก็ทำไป น้องสร้างเสร็จแล้วล่ะแต่ก็พออยู่ได้ พออยู่ได้ พอพายุมา พังตรงนั้นตรงนี้ ก็ไปขอกวักมือ พี่พี่พี่ยืมอันนั้นมาหน่อยเอาอันนี้มาหน่อยเอาอันนู้นมาหน่อยมาโปะมาปะบ้านตัวเอง อยู่ไปพี่ก็แบ่งให้ไป แบ่งของแบ่งอะไรที่มีอยู่สุดท้ายพี่ต้อง เสียเวลาไปหามาใหม่สะสมเงินสะสมทอง ใช่ไหม เป็นอย่างนี้อีกวนไปวนมาสุดท้ายแล้ว พี่สร้างบ้านก็ไม่เสร็จ ใช่ไหมพี่สร้างบ้านก็ไม่เสร็จ ส่วนบ้านไอ้น้องก็อยู่แบบอย่างนั้นแหละก็คือมันพออยู่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจะสร้างให้มันดีไปกว่าเดิมก็แค่พออยู่อาศัยสุดท้ายก็ไม่ต่างกัน แต่ถ้าหากว่าเอาไอ้น้องเนี่ยอดทน ไม่เป็นไร เราก็แก้ปัญหาของเราใช่ไหม มันสังกะสีมันปลิวไปก็ไปเอาสังกะสีกลับมา ตอก นะมาปุมาปะ ตรงไหนรั่วก็ปิดก็หาคือหาแก้ปัญหาของตัวเองไปรอจนกระทั่งว่า พี่สร้างบ้านเสร็จ พอพี่สร้างบ้านเสร็จเฮ้ยตอนนี้บ้านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วแกมาอยู่กับฉันไหม ใช่ไหมก็คือได้ไปอยู่กับพี่แล้วก็โอเคพอไปอยู่กับพี่อนาคตก็อาจจะทำให้ตัวเอง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็อาจจะไปทำนู่นทำนั่นทำนี่แล้วตัวเองก็อาจจะอนาคตก็อาจจะมีกำลังพอที่จะสร้างบ้านแบบพี่ก็ได้ อันนี้เนาะก็แต่ว่าเรื่องภายในครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันบางครอบครัวก็ไม่คุยกัน บางครอบครัวก็ เขาเรียกว่า รักใคร่กันรักใคร่กันมากก็กอดคอกันจมน้ำไปด้วยกันอย่างนี้ก็มีส่วนอย่างครอบครัวเรานะครอบครัวเราพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทแบบว่า แกต้องดูแล ตัวเองกันนะเพราะว่าช่วยจะให้ช่วยกันก็คือ ได้แค่เล็กๆน้อยๆไม่ไหว เมื่อก่อนอาจจะมีบ้างนะที่แม่เราแบบเหมือนก็จะพยายามพูดกับเราอะเหมือนกับพยายามพูดกับเรามีเงินมากกว่าคนอื่นก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ พยายามที่จะอธิบายให้แม่ฟังว่าแม่อย่าลืมนะ เหมียวไม่มีลูก เหมียวไม่มีลูกและเหมียวไม่ได้ทำงานราชการเงินที่เหมียวมีทุกอย่างเงินที่เหมียวมีทุกวันนี้มันมีมากกว่าคนอื่นก็จริง แต่เป็นเงินที่เหมียวจะเตรียมไว้ใช้เมื่อตอนที่เหมียวทำงานไม่ได้ตอนที่เหมียวแก่ แล้วเหมียวถามหน่อย ถ้าเหมียว60 70ไปแล้วแล้วเหมียวไม่มี แล้วเหมียวต้องไปรบกวนพี่น้องอะตอนนั้นน่ะพี่น้อง ก็ เขาก็ต้องมีภาระของเขาเนาะเขาจะมาช่วยเหลืออะไรเราได้ ถ้าเหมียวไม่เก็บตั้งแต่วันนี้จะทำยังไงให้อนาคตเหมียวมีเงิน เราพยายามพูดบางครั้งแม่ก็งอนนะ <laughs> แต่พี่น้องเราน่ะเขาเข้าใจแต่แม่จะงอนแม่จะงอนแต่พี่โชคดีที่พี่น้องอ่ะ เข้าใจแล้วก็ทุกวันนี้มันก็เลย เรียกว่าอะไร มันเป็นจริง <laughs> มันเป็นจริงอย่างที่ เราบอกกับแม่ไว้เพราะไอ้ที่เราเก็บไอ้ที่เราเก็บหอมรอมริบอะไรก็แก๊กแก๊กของเราอะนะ เพราะว่าเรายอมรับว่าเราก็มีกำลังมากกว่าพี่น้องคนอื่นๆนะเราเป็นน้องเล็กเหมือนกัน <laughs> เราเป็นน้องเล็กเราก็มีกำลังที่จะสร้าง แล้วก็เก็บได้มากกว่าพี่น้องคนอื่นๆ แต่เราอ่ะเป็นอะไรที่เรา เหมือนเราไม่มีลูกไม่มีอะไรอ่ะ ก็เราก็จำเป็นที่จะต้องเก็บเพื่อที่ตัวเรา ตัวเราเองในอนาคต แล้วทุกวันเนี้ยมันก็ เขาเรียกว่ามันก็ได้ประโยชน์ อันนี้ก็เป็นไอเดียเนาะเป็นไอเดียเป็น เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เราประทับใจเพื่อน เพื่อนเล่าให้ฟังมานานแล้วเพื่อนเล่าให้ฟังมานานแล้วเราประทับใจมากเลยว่าเฮ้ยดีจังเลยแบบพี่น้องอ่ะกล้าคุยกันอย่างนี้ก็คือเปิดอกกันไปเลยว่าเฮ้ยมันก็ไม่ไหวนะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างดูแลแต่ เอาว่า ดูแลตัวเอง กันให้แบบว่า เข้มแข็งกันก่อน เข้มแข็งเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอันนี้เราก็ ฝากเนาะฝากไว้สำหรับ ใครที่เจอกรณีคล้ายๆอย่างนี้ <laughs> ก็ลองเอาไปดูเพราะว่าครอบครัว คนไทยเนาะครอบครัวคือเป็นอะไรที่เราถูกปลูกฝังอ่ะ เราทิ้งกันไม่ได้นะครอบครัว เราจะถูกปลูกฝังมาตลอด เลือดมันข้นกว่าน้ำแล้วมันก็จริง อย่างครอบครัวเราสุดท้ายนะ <laughs> ทุกคนก็กระจัดกระจายเนาะแต่อนาคตพี่น้องเรา4คนก็คุยกันแล้วว่าเราก็จะกลับไปอยู่ก็คือ บริเวณเดียวกันบริเวณเดียวกันก็คือ ที่แบบแม่เขาเตรียมให้นั่นแหละ ก็ ฝากด้วยละกันเนาะคลิปของเราวันนี้อาจจะพูดแบบเบลอๆหน่อยขอโทษนะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะเราจะไปเรียน เราไปเรียนครูสมาไปเรียนสมาธิเนาะเพราะฉะนั้นมันมาเรียนตั้งแต่เช้าอ่ะยันเย็นอ่ะ2 วันเราก็เลยอาจจะลานิดหนึ่งแล้วก็มาอัดคลิปก็เย็นๆแล้ว ยังไงก็ถ้าเกิดดูแล้วมันเหมือนสวอยนะ <laughs> เหมือนไม่มีแรงก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันก็เจอกันคลิปหน้าวันพุธนะคะมารอฟังว่าคลิปหน้าจะคุยอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่รู้โอเคบ๊ายบายมีความสุขทุกๆคนนะจ๊ะ